ทุกคนครับวันนี้ผมมีแบบฝึกหัดมาฝากมาแนะนำครับมันก็เป็น intro เพลงที่ผมแต่งขึ้นเองเป็น intro จะมาจากคอร์ด D คอร์ดเดียวนะครับเออฟังไปฟังมาแล้วมันก็น่าสนใจสำหรับมือใหม่นะลองเอาไปต่อยอดการฝึกจะดีไหม รูปเอ่อรูปแบบของมันก็คือเป็นการเล่นเกาสายแต่นะครับเป็นการเล่นเกาสายในคอร์ด D ก็จริงนะแต่มีการเล่นเบสถึงสองคอร์ด นอกจากจะเป็นเสียง D สายเปิดสายสี่แล้วเนี่ย นะครับจะต้องเอาเบสของ A สายเปิดสายห้าเนี่ยมาแจมเข้าไป นะครับอ่ะเดี๋ยวดูชัดๆอีกสัก สองสาม รอบนะครับว่าทำยังไง ประมาณนี้ นอกจากการเพิ่มเบสนะครับเข้าไปสองตัวก็คือการ ใช้เทคนิคนะครับ เพิ่มโน้ตแล้วก็ ลดโน้ต ในคอร์ด D เราเราจับฟอร์ม D ธรรมดานี่แหละครับไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนครับจับฟอร์ม D ธรรมดาอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าโน้ตตัวที่จะต้องเอาออกก็คือ นิ้ว นิ้วนิ้วนิ้วกลางเออแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะไม่ได้จับฟอร์มผมก็ได้เอาเป็นว่าโน้ตที่ต้องออกก็คือโน้ตบนสายหนึ่งเฟสที่สอง ตรงนี้ให้มันเป็นสายเปิดอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ เห็นไหมแล้วก็มีการเพิ่มโน้ตเข้าไปโดยนิ้วก้อย เพิ่มโน้ต G เข้าไปนะครับบนสายหนึ่งเฟสที่สาม นี่นะฮะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับแม้จะเอาออกแต่ก็ พออีกรอบนึงเนี่ยเราเอามาใส่แทนนะครับตอนแรกเราเราเอาโน้ต F sharp ออกไปนะครับแทนที่ด้วยด้วยโน้ต E ที่เป็นสายเปิด นะครับเอาโน้ตตัวนี้ออกไป F sharp ออกไปตอนแรกนะอ่าแล้วก็เอามาใส่ทีหลังรูปแบบก็คือโน้ตตัวแรกก็คือเล่นเบสของคอร์ด D แล้วก็ สอง สาม สอง หนึ่ง นี่นะครับ เบส สอง สาม สอง หนึ่ง อ่านี่นี่คือชุดแรกเบส สอง สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ เอาอีกรอบ แต่ไม่มีเบสก็คือสอง สาม สอง แล้วก็หนึ่งแต่หนึ่งรอบนี้จะเป็นโน้ต G ก็คือเอานิ้วก้อยเนี่ยเพิ่มสายหนึ่งเข้าไปเฟสที่สาม อย่างนี้นะครับแต่การเพิ่มตรงนี้ เอามา เล่นพร้อมกับเสียงเบสของ A อย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ เอาใหม่นะครับได้ชุดแรกก็คือเบสสอง สาม สอง หนึ่งชุดที่สองก็คือสอง สาม สอง หนึ่งเหมือนเดิมก็คือ อย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือชุดสุดท้าย พอมามาอย่างนี้ฮะแล้วก็ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สองอ่านี่ครับนี่คือชุดชุดสุดท้ายอ่ะ ดูชุดสุดท้ายใหม่ พอจบท่อนนี้เลยฮะแล้วก็สอง สายสองนะครับสายสอง แล้วก็ สายหนึ่งอันนี้ยกออก แล้วก็สายสอง แล้วก็สายหนึ่งอีกครั้ง แล้วก็สายสอง สายสาม แล้วก็สายสอง จบ นะฮะเล่นรวมกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่งชุด สองชุด สามชุด อ่านะครับอาจจะมีความยากความง่ายต่างกันในแต่ละชุดนะฮะ อ่าเป็นไงฮะ คือ feeling เนี้ยมันจะได้อารมณ์ของ ความเขาเรียกว่ามันต้องเล่นต่อเนื่องมันจะมันมันมันถึงจะอารมณ์เหมือนไม่หม่นไม่เศร้าเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ว่าสดใสนักนะฮะเพราะว่ามันมีเบสของ A เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนโทน นะฮะเข้ามาเปลี่ยนโทนตามจริงแล้วมันขัดกันนะมันขัดกัน ตามจริงแล้ว มันควรที่จะเป็น G อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเป็นจะจะเป็น G แบบนี้ก็ได้แต่มันอาจจะอาจจะเหมือนยากเกินไปหรือผมก็เจตนาทำให้โทนเนี่ยมันมันขัดกัน อ่าเล่นโน้ต G ตรงนี้ทำไมจะต้องเอาเบส A อย่างเงี้ยก็คือให้มันขัดกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเล่น G ปุ๊บเนี่ยโน้ตมันจะวิ่ง เนี่ยนะฮะมันจะมีการวิ่งไปเพื่อจะนำไปสู่ D อีกครั้งหนึ่งดังนั้นผมก็เลยเอาเบสตึง ตึง ตึงตึงตึงแบบนี้มันน่าจะโอเคกว่าไหมนะครับนี่คืออาจจะพูดถึงเรื่องของรสนิยมนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดเอานะครับแบบฝึกหัดนี้ลองดูเพื่อนๆมือใหม่อาจจะยากนิดนึงนะฟังแค่ฟังก็งงนะครับฟังการอธิบายเข้าไปเนี่ยแต่ถ้ามีพื้นฐานในการเกาสายอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่ยากนะฮะสามารถฝึกฝนกันได้อ่ะลองดูครับ